เจ้าคณะภาค 3 มอบบ้านแก่กลุ่มเปราะบางตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์ช่วยเหลือและยกระดับความเป็นอยู่แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับ พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 ครับกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรวิหารกรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายวีรพงศ์วิทย์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีมอบบ้านตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์โดยมีพระธรรมวชิระสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีพระโสพลพัฒนคุณนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีครับ
ในการนี้คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนะคะก็ได้น้อมรับนโยบายมาสู่การปฏิบัติ จึงได้มีการดำเนินการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์หลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นหลังที่ 7 ของคณะสงฆ์อำเภอท่าวุ้ง เป็นหลังที่ 43 ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี และเป็นหลังที่ 96 ของคณะสงฆ์ภาค 3 ในโครงการบ้านสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์ณบ้านเลขที่ 45 หมู่ที่ 10 ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โดยได้มอบให้แก่นายพร แปลงเพชร ซึ่งได้รับความเดือดร้อนที่อยู่อาศัยจากเหตุอัคคีภัย อาศัยอยู่กันจำนวน 6 คน มีอาชีพรับจ้าง รายได้ไม่มั่นคง และซ่อมบ้านให้กับนายสุภฤกษ์แปลงเพ็ง ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอัคคีภัย อาศัยอยู่จำนวน 3 คน มีอาชีพรับจ้าง ซึ่งทั้งสองครอบครัวนั้นเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี ประพฤติชอบ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม โดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนั้นก็ได้มีการดูแลนะคะ พิจารณาให้การช่วยเหลือ สร้างบ้านหลังใหม่และซ่อมบ้าน โดยใช้งบประมาณการก่อสร้างจำนวนเงิน 320,000 บาท และซ่อมบำรุงจำนวนเงิน 70,000 บาท รวมทั้งสิ้น 390,000 บาทค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องของสงฆ์ที่มาช่วยฆราวาสนะครับในยามเดือดร้อนนั่นเองครับ